การอบรมหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงหรือมสรุ่นที่ สิบหก จัดโดยมูลนิธิจัดการเพื่อความมั่นคง โดยมีพลเอกจรัญกุลวณิชเป็นประธานมูลนิธิ และพลเอกดรมารุตปัจโชตสิงห์ผู้อำนวยการหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อการเสริมสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศว่าขณะนี้สถานการณ์โลกเต็มไปด้วยความไม่น่าไว้วางใจทำให้วงประชุมฟอรัมครั้งล่าสุดผู้นำโลกได้มีการวิเคราะห์จะทำอย่างไรกับการไม่ไว้วางใจที่เกิดขึ้น ทั้งนี้วิกฤตการแก้ไขปัญหาการไม่ไว้วางใจมีสาเหตุจากการไม่ไว้ใจด้านเศรษฐกิจไม่เคยเกิดเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาเป็นการต่อต้านโลกาภิวัตน์การปกป้องทางการค้าเช่นการตั้งกำแพงภาษีการแข่งขันทางการค้าเกิดการลงทุนในประเทศที่เป็นมิตรประเทศการแยกตัวของ supply chain ไม่มีปฏิสัมพันธ์การค้าระหว่างกันเห็นได้จากการที่จีนส่งออกไปยังสหรัฐติดลบร้อยละสิบสามส่งผลทำให้จีนเปลี่ยนฐานการผลิตไปลงทุนที่เม็กซิโกเพื่อจะได้ประโยชน์จากอาฟตาการไหลเวียนของเงินทุนในตลาดหุ้นโลกเกิดสภาวะบิดเบือนเช่นหุ้นไต้หวันหุ้นญี่ปุ่นขยายตัวมากขึ้น ทั้งนี้หากจะตรวจสอบสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะนี้มีศักยภาพดีกว่าสหรัฐเนื่องจากไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศกว่า สองแสนล้านดอลลาร์สหรัฐหนี้สาธารณะของไทยร้อยละหกสิบสองของ จี ดี พี อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าแต่ประเด็นที่ไทยต้องเฝ้าระวังและเป็นปัจจัยเสี่ยงด้านเศรษฐกิจนั่นคือสถานการณ์การเมืองในสหรัฐมีความรุนแรงเกิดการเผชิญหน้ากันของสองพรรคการเมืองในสหรัฐสร้างความปั่นป่วนในสถานการณ์โลกเพื่อหวังผลนำไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ นอกจากนี้สิ่งที่ต้องจับตาก็คือเหตุการณ์สงครามระหว่างรัสเซียยูเครนมีความรุนแรงมากขึ้นโดยวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการเลือกตั้งในรัสเซียซึ่งถือเป็นตัวแปรสำคัญทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์สถานการณ์จะเกิดสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแถบประเทศยุโรปส่งผลทำให้เกิดการโยกย้ายทรัพย์สินไปยังประเทศที่ปลอดภัยในแถบอาเซียนเช่นกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี ถือเป็นหน้าที่ของภาครัฐและเอกชนวางแผนทำให้การไหลมาของสินทรัพย์ของคนเครือข่ายเกิดประโยชน์กับไทยมากที่สุด เหตุการณ์ความรุนแรงตะวันออกกลางจะยืดเยื้อไปอีกยาวนานส่งผลทำให้กลุ่มประเทศในตะวันออกกลางมีการเปลี่ยนแผนการลงทุนด้านพลังงานทดแทนไปลงทุนในกลุ่มประเทศอาเซียนที่มีศักยภาพขณะเดียวกันเหตุการณ์ความตึงเครียดในกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกก็ทำให้การเข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้น เห็นได้จากการที่ขอ บี โอ ไอ ในไทยมากขึ้นดังนั้นไทยจึงควรเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการหาช่องทางสร้างเครือข่ายการลงทุนให้มากขึ้นการลงทุนการบริหารเศรษฐกิจที่ดีต้องอาศัยขีดความสามารถทางการแข่งขันเพื่อให้เกิดความสมเหตุสมผลทางด้านเศรษฐกิจ รองศาสตราจารย์ดรสมภพยังกล่าวต่อไปด้วยว่าแนวโน้มความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจยังคงเกิดขึ้นมาจากความขัดแย้งทางการเมืองต่างขั้วการเมืองความขัดแย้งทางสังคมทางชนชั้นความทันสมัยทางด้านเทคโนโลยีเห็นได้จากสหรัฐกับจีนโดยระบบ ไอ ที ของสองประเทศมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสงครามเทคโนโลยีเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งโดยเทคโนโลยีที่มีความสำคัญด้านบวกและลบนั่นคือ Generative เอ ไอ เอาข้อมูลขนาดใหญ่มาเชื่อมโยงกันได้เห็นได้จากเวลานี้จีนให้ความสำคัญกับ Generative เอ ไอ สนับสนุนให้ประชาชนหันมาใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้นเพื่อลดการพึ่งพาภายนอกประเทศ บรรยากาศของสถานการณ์โลกที่ต้องระวังจากความขัดแย้งเปลี่ยนมาเป็นการเผชิญหน้าและอาจจะนำไปสู่สงครามอย่างเต็มรูปแบบหรือไม่นั้นเราจำเป็นต้องลดหรือควบคุมความเสี่ยงด้วยการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเศรษฐกิจของประเทศไทยจะได้ไต่ระดับขึ้นชั้นอาเซียน สำหรับแนวทางในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยประกอบไปด้วยเจ็ดแนวทางนั่นคือการนำนวัตกรรมทันสมัยมาใช้ในการผลิตลดต้นทุนรักษาคุณภาพมาตรฐานสินค้านวัตกรรมการบริหารจัดการธุรกิจส่งเสริมสนับสนุนภาคบริการเชิงพาณิชย์ให้เชื่อมโยงกันเช่นการท่องเที่ยว Healthcare Sport Economy Food Service ส่งเสริมและนำประวัติศาสตร์ไทยไปต่อยอดสร้างความได้เปรียบทางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีและวางมาตรการป้องกันอาชญากรทางด้านไซเบอร์ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆเกิดขึ้นต่อเนื่องและสร้าง Smart People รองศาสตราจารย์ดรสมภพได้กล่าวแนะนำว่าจากนี้ต่อไปโลกจะเปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีพัฒนารุดหน้าอย่างรวดเร็วจาก ห้าจี เป็น หกจี การแพทย์พัฒนาก้าวล้ำหน้ามากขึ้นมุ่งเน้นการทำให้มีชีวิตยืนยาวและสุขภาพดีนำไปสู่การทำงานของ ดี เอ็น เอ การเปลี่ยนยีนส์ของมนุษย์รู้เท่าทันโลกตลาดเงินตลาดทุนขยายความเจริญไปสู่ภาคเมืองในทุกพื้นที่การร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านมีมากขึ้นความเป็นปัจเจกของมนุษย์มีมากขึ้นการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองกลุ่มเป้าหมายมีมากขึ้นและเกิดการ disruption อย่างต่อเนื่องโดยเราจำเป็นต้องบริหารคน Gen Y และ Gen Z ด้วยการใช้แนวคิดกระต่าย สิบสอง ตัวประกอบด้วยการคัดเลือกคนการรักษาคนการให้ผลตอบแทนที่เหมาะสมการให้รางวัลยกย่องชมเชยการตอบคำถามที่ชัดเจนการให้คำแนะนำที่น่าเชื่อถือการสร้างการยอมรับการสร้างความนับถือระหว่างกันการใช้เทคโนโลยีการให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเหมาะสมการบริหารความสัมพันธ์ในองค์กรการสร้างบรรยากาศผ่อนคลายและการสร้างความจงรักภักดีในองค์กร นอกจากนี้ ห้า ประเด็นสำคัญความรู้เท่าทันที่ผู้บริหารละเลยไม่ได้นั่นคือรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของ Healthcare รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงทางการเงินและรู้เท่าทันด้านปัญหาภูมิรัฐศาสตร์โดยประเทศจีนได้ใช้อาวุธสามด้านที่นำมาใช้พัฒนาบุคลากรให้คนในประเทศประกอบด้วยทักษะฝีมืออาวุธทางด้านปัญญาและอาวุธทางจริยธรรม